คำขอบคุณ 8 ข้อที่คุณควรพูดกับตัวเองก่อนนอน และนี่คือฟังก่อนฝัน รายการที่จะอยู่กับคุณในช่วงเวลาสุดท้ายของวัน เวลาที่ไม่ต้องเร่งรีบ ไม่ต้องแข่งขันกับใคร แค่ปล่อยใจวางลงอย่างช้าๆ ค่อยๆหายใจ และเตรียมตัวหลับฝัน คืนนี้ก่อนที่คุณจะหลับตา ผมอยากชวนคุณให้ขอบคุณตัวเอง เราอาจชินกับการบ่นต่อว่าตัวเองกับความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆในแต่ละวัน แต่คืนนี้คุณลองหยุดสักครู่ และเปลี่ยนเสียงในหัวให้กลายเป็นเสียงของความเข้าใจ ข้อที่ 1 ขอบคุณที่ยังอยู่ตรงนี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณก็ยังคงมีชีวิตอยู่ แม้จะมีความเครียด ความผิดหวัง หรือแม้แต่ความรู้สึกหมดแรง คุณยังคงตื่นเช้ามาทำงาน คุณยังกลับบ้านได้โดยที่ไม่ได้ทำร้ายใคร คุณยังนั่งฟังเสียงนี้ ทั้งที่อาจมีเรื่องในใจมากมาย คุณรู้ไหม การมีชีวิตอยู่ในวันที่มันไม่ง่าย คือสิ่งที่น่าขอบคุณที่สุด ลองคิดถึงวันที่ทุกอย่างดูวุ่นวาย รถติด งานล้น หรือลูกค้าตัดสายประชุมกลางคัน แต่คุณก็ยังอยู่ตรงนี้ไม่ได้ยอมแพ้ไปไหน ขอบคุณนะที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ ขอบคุณตัวฉันที่ให้โอกาสตัวเองได้มีวันพรุ่งนี้ ข้อที่ 2 ขอบคุณที่พยายามแม้ไม่มีใครรับรู้ คุณเคยไหมที่พยายามอดทนมาทั้งวันแต่ไม่มีใครเห็น แบกความเครียดไว้เงียบๆ คุณทำงานหนักทั้งที่อยากร้องไห้ คุณฝืนยิ้มกับเพื่อนร่วมงาน คุณเดินกลับห้องด้วยใจที่หนักอึ้ง แม้จะเหนื่อยจนแทบล้ม ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครบอกว่าคุณเก่ง แต่คุณก็ยังเลือกที่จะทำให้ดีที่สุด บางคนอาจเห็นแค่ผลลัพธ์ แต่คุณเองรู้ดีว่าเบื้องหลังมันเต็มไปด้วยอะไรบ้าง ขอบคุณนะที่ฉันยังไม่หยุดพยายาม แม้จะไม่มีเสียงปรบมืออะไรรออยู่เลยก็ตาม ข้อที่ 3 ขอบคุณที่ให้อภัย ในบางครั้งเราโกรธใครบางคน หรือบางครั้งเราก็โกรธตัวเองมากกว่าอะไรเสียอีก แต่คุณก็เลือกที่จะไม่เก็บมันไว้นาน คุณยังจำได้ แต่คุณไม่ปล่อยให้มันมาทำร้ายคุณอีก เช่นวันนี้คุณอาจพูดผิดในที่ประชุม คุณรู้สึกแย่มาก แต่สุดท้ายคุณก็ให้อภัยตัวเอง เพราะคุณรู้ว่ามันคือส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ หรือบางทีคุณก็ให้อภัยคนที่เคยทิ้งคุณไว้กลางทาง ทั้งที่เคยทำให้คุณร้องไห้ และคุณก็เลือกจะเดินต่อโดยไม่หยิบยกเอาความเจ็บปวดไปด้วย ขอบคุณนะ ที่ฉันไม่แบกอดีตไว้บนหลัง แต่เลือกที่จะใช้มันเป็นบทเรียน เพื่อให้ใจฉันแข็งแกร่งขึ้น ข้อที่ 4 ขอบคุณที่กล้าพูดว่าไม่เป็นไร คำว่าไม่เป็นไร เป็นคำที่เราใช้กันบ่อยมาก แต่มันไม่ง่ายเลยที่จะพูดออกมาอย่างจริงใจได้ ไม่เป็นไรที่โปรเจกต์นี้ยังไม่เสร็จ ไม่เป็นไรที่วันนี้ฉันร้องไห้ ไม่เป็นไรที่ยังเข้มแข็งไม่ได้เท่าที่อยากเป็น คุณรู้ว่าการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบคือจุดเริ่มต้นของความเข้าใจตัวเอง และทุกครั้งที่คุณพูดว่าไม่เป็นไร จริงๆแล้วคุณไม่ได้อ่อนแอ เพียงแต่ว่าคุณเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นและอ่อนโยนกับตัวเองมากพอ ขอบคุณนะ ที่วันนี้ฉันไม่ซ้ำเติมตัวเอง ขอบคุณที่ปล่อยให้ตัวเองได้พักผ่อนบ้าง ข้อที่ 5 ขอบคุณที่คุณรักตัวเองมากพอที่จะปล่อยให้ตัวเองได้พัก คุณไม่ได้ขี้เกียจ บางทีคุณแค่เหนื่อย แล้วคุณก็ให้สิทธิ์ตัวเองได้หยุด ได้นอนโดยไม่รู้สึกผิด ได้นั่งนิ่งๆ โดยไม่ต้องทำอะไรเพื่อใคร ขอบคุณนะ ที่ฉันเลือกปฏิเสธงานที่ไม่จำเป็น ขอบคุณนะ ที่ฉันปิดโทรศัพท์ไว้สักพัก ขอบคุณนะ ที่ฉันพาตัวเองออกไปเดินเล่นข้างนอกบ้าง การพักไม่ใช่เรื่องผิด มันคือการชาร์จใจให้เราสามารถไปต่อได้ไกลขึ้น ข้อที่ 6 คุณยังคงเชื่อมั่นในบางสิ่ง แม้โลกจะทำให้คุณผิดหวัง แม้ใครบางคนจะทรยศความเชื่อใจของคุณ แต่คุณยังเชื่อว่าชีวิตวันนี้จะดีขึ้นได้ คุณยังเชื่อว่าความพยายามจะตอบแทนคุณสักวันหนึ่ง คุณยังเชื่อในความรักแม้จะเคยเจ็บปวดมา คุณยังเชื่อในตัวเอง แม้จะเคยทำผิดพลาดมากมาย ขอบคุณนะ ที่ฉันยังไม่ถูกโลกใบนี้เปลี่ยนให้เป็นคนเย็นชา ขอบคุณฉันที่ยังคงมีแววตาของความหวังเสมอ ข้อที่ 7 คุณไม่เหมือนใคร คุณเคยเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นไหม ว่าทำไมเราไม่เก่งเหมือนเขา ทำไมเราไม่มั่นใจเหมือนคนนั้น หรือทำไมเรายังคงอยู่ที่เดิมทั้งๆที่คนอื่นเขาไปถึงไหนกันแล้ว แต่ความจริงคือคุณไม่จำเป็นต้องเหมือนใครเลยสักคน เพราะคุณเองก็มีคนเดียวในโลก มีรอยยิ้มแบบนี้ มีความรู้สึก ความคิด และความฝันเฉพาะตัว โลกนี้ต้องการคุณในแบบที่คุณเป็น ขอบคุณนะตัวฉันที่ไม่พยายามลอกเลียนแบบใคร และยังคงดำรงตนบนเส้นทางของตัวเอง ขอบคุณที่คุณอยู่เพื่อวันพรุ่งนี้ แม้วันนี้จะไม่ใช่วันที่ดีที่สุด แต่คุณก็ยังเชื่อว่าวันพรุ่งนี้มีสิ่งดีๆรออยู่ คุณยังแอบวางแผนเล็กๆอยู่บ้าง คุณยังคิดถึงฝันที่ยังไม่สำเร็จ และคุณก็ยังอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น แม้มันจะยังอีกไกล แต่คุณก็ไม่ได้หยุดเดิน ขอบคุณที่คุณยังเลือกตื่นขึ้นมาอีกวัน เพื่อให้วันนั้นมาถึงจริงๆ คืนนี้ก่อนที่คุณจะหลับตา ขอให้คุณพูดกับตัวเองอีกครั้ง ขอบคุณนะที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ตรงนี้ ขอบคุณนะที่ตัวฉันในวันนี้ทำดีที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้แล้ว พรุ่งนี้เราจะมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้ง และพบกันในตอนต่อไปของรายการฟังก่อนฝัน ขอให้คืนนี้เต็มไปด้วยความสงบ ปลอดภัยและอ่อนโยน ราตรีสวัสดิ์ครับ